วัยรุ่นสร้างตัวมาแถมเงินกลับบ้านอีก 100,000 นะครับ กับ Isuzu All New D-Max Cab 4 เป็นตัวเตี้ยทำสูงนะ เครื่อง 1.9 S เกียร์ธรรมดา ปี 2018.19 นะครับ ให้ดอกเบี้ย 19 เลย แต่เอาราคาขาย 18 ไปนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วย ไฟตัดหมอกไม้คู่หนึ่งฝากระโปรงเป็นงาน pure คาร์บอนของอากานะนะครับ ล้อแม็ก T37 off 0 สีปีเก่านะ ยาง Nitto NT 420 ด้วยกระจกมองข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดโครเมียมประตูคาร์บอนงาน pure ของอากานะ 4 บานเลยนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาแบบดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะ ฝาท้ายก็เป็น Kevlar เหมือนกันนะครับ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะ มีค้ำหลังให้ด้วย สีเต็ม ไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยมาดูที่ภายใน โอ้โหอย่างเนียน คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะ คอนโซลอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ Defi ขึ้นได้ครบ วัด boost ก็มาด้วยนะ เป็นจอ DVD เบาะนี่เนียนสุดๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โห อย่างเนียนนะครับ กรองแบบดูดสด หม้อน้ำเดิมพัดลมไฟฟ้า 2 ตัว ความร้อนน้ำดันหมดห่วงเลย มาพร้อมกับแบตอัลเมรอนด้วยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะ มาเปิดราคาให้ไปเลยดีกว่า เอาไปที่ 499,000 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 1,508 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 10,000 โล รับประกันช่วงล่างอีก 6 เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเหลือเงินกลับบ้านไปด้วย 100,000 ประมาณนี้